แล้วก็บวชยาวเรื่อยมาจนบวชพระถึงปัจจุบันเนี่ยฮะ มีช่วงหนึ่งสักปี2529ตอนนั้นเนี่ยบวชเป็นพระแล้ว ฝันถึงยักษ์ในรูปที่บ้านโยมย่า บอกพระอิฐมาเยี่ยมนะฉันมาเยี่ยมเดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะมาหานะ ตื่นขึ้นมาหลวงพ่ออิฐท่านบอกท่านยังงงๆว่าจะมาหายังไง
อืม
อีกไม่นานครับตอนนั้นหลวงปู่เนื่องยังเป็นเจ้าวาดวัดจุฬามณี หลวงพ่ออิฐบอกว่า หลวงพ่ออิฐกำลังทำงานอยู่แถวๆใกล้ๆหลวงปู่เนื่องเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งมาหาหลวงปู่เนื่องที่วัด
ค่ะ
หลวงปู่เนื่องท่านก็คุยด้วยแล้วบอกอ้าวขึ้นมาสิมากัน5 คนใช่ไหม พระอิฐตอนนั้นบอกก็งงๆ5 คนยังไงเห็นอยู่คนเดียว
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงสนทนาเป็นภาษาลักษณะภาษาแขกและจับใจความไม่ค่อยได้หรือภาษาบาลีอะไรก็ไม่รู้ แต่มีอยู่ประโยคนึงที่จับใจความได้คือหลวงปู่เนื่องเนี่ยพูดกับผู้ชายคนนั้นประมาณว่า เดี๋ยวสักพ.ศ. 2530ฉันคงได้นอนสบายแล้ว
ค่ะ
แล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยตอนที่ผู้ชายคนนี้จะกลับออกจากวัดหมาเห่าหมาหอนเต็มเลยนะแต่7 โมงเช้านะพระอิฐบอก ก่อนที่โยมผู้ชายคนนั้นจะเดินทางกลับตอนคุยกับหลวงปู่เนื่องอดีตเจ้าวาดเสร็จ เดินมาหาพระอิฐ นี่ฮะ คือเนี่ยพระคุณเจ้าเนี่ย ท่านบอกว่าพระอิฐคุยกับเขาในสีโยมเขาอยากคุยด้วย แล้วผู้ชายคนนี้บอกว่าพระคุณเจ้า โยมมาเยี่ยมแล้วนะอยากรู้จักไม่ใช่เหรอ พระอิฐก็งงๆ แล้วผู้ชายคนนี้ก็พูดต่อบอกก็สมัยเป็นเด็กที่ย่าให้เอากล้วยมาถวายยังเอานิ้วมาเขี่ยอยู่เลยไงบอกอยากรู้จักไม่ใช่เหรอ ท่านก็เลยอ๋อ สงสัยนี่จะคือท้าวเวสสุวรรณ
อืม
จากนั้นพระอิฐท่านบอกว่า ท่านไปศึกษาเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งสามารถเจอและสนทนากับโยมผู้ชายคนนี้ได้อีกครั้ง
ค่ะ
ซึ่งท่านเจ้าวาดวัดจุฬามณีรูปปัจจุบันเนี่ยท่านบอกกับผมนะฮะท่านบอกว่าตอนนั้นก็เลยถามแบบลักษณะท้าทายด้วยอ่ะกึ่งๆถามไปตรงๆเลยบอกถ้าท่านคือท้าวเวสสุวรรณนะ
อืม
ตอบคำถามมาให้ได้ว่าทำไมวันนั้นหลวงปู่เนื่องถึงบอกว่าเดี๋ยวปี2530จะนอนสบายแล้ว ผู้ชายคนนั้นบอกว่าก็เพราะหลวงปู่เนื่องท่านจะละสังขาร ท่านจะมรณภาพ6 โมงเช้า27 พฤศจิกายนปี 2530แล้วพระอิฐจะได้ขึ้นเป็นเจ้าวาดวัดจุฬามณีรูปต่อไป
อืม
พระอิฐบอกตอนนั้นท่านก็ตกใจ แต่ท่านก็บอกกลับไป บอกถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ เดี๋ยวจะสร้างรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็วัตถุมงคลของวัดจุฬามณีทั้งหมดเนี่ยจะทำเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณให้คนมากราบไหว้บูชา แล้วถ้ามีคนมากราบไหว้บูชาเนี่ยโยมก็ต้องดูแลช่วยเหลือเขาด้วยนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆหลวงปู่เนื่องท่านมรณภาพ
อืม
แล้วพระอิฐได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดรูปใหม่ของวัดจุฬามณีเมื่อปี